เจฟฟี่มาดามเหมืองทอง เธอมีวิธียังไงในการลบคำสบประมาทของป้าข้างบ้านของผู้คนหรืออะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมข้อแรกนะคะ การที่เราจะเอาชนะเนี่ย เราต้องถามกันว่ามันทำเพื่ออะไร คำสบประมาทเหล่านี้เราจะหวั่นไหวไปกับเขาไหม หรือเราจะไปหยิบเอาคำดูถูกสบประมาทต่างๆ มาเป็นพลังให้กับใจเรา เจฟฟี่ผ่านมา ยี่สิบแปด ปี ก็โดนดูถูกมา ยี่สิบแปด ล้านครั้ง <laughs> ไม่น้อยเลย ก็ถามว่ามีแรงบันดาลใจอะไรมาเป็นมาดามเหมืองทองวันนี้คำดูถูกนี่แหละคุณผู้ชม เป็นพลังงาน เป็นไฟ เป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีมากๆอย่างหนึ่งถามว่าคนที่เขาดูถูกมีหลายประเภท ประเภทที่หนึ่งคือประเภทที่แบบอิจฉาง่ายๆ คิดง่ายๆ คือแบบอิจฉาเขาก็เลยดูถูกเรา ประเภทที่สองคือประเภทที่เขาไม่สามารถ imagine ได้ว่าตัวเองสามารถทำเรื่องนั้นได้ เช่น เจฟฟี่ไปทำเหมืองทองไม่ได้หรอก เขาดูถูกเราใช่ไหม คือเขาเนี่ยถ้าให้เขา imagine คิดเลยว่าโอเคเขาจะไปทำเหมืองทองเนี่ยเขาก็ทำไม่ได้ เขาก็เลยบอกกับทุกคนว่าคุณคุณทำไม่ได้หรอก เราเราทำไม่ได้หรอก เขาก็เลยชี้มาที่เรา เจฟฟี่ทำไม่ได้หรอก เพราะตัวเขาก็ยังนึกภาพตัวเองไม่ออก คนกลุ่มนี้แหละ คือคนกลุ่มที่ทำให้เราหวั่นไหว เพราะอะไร เพราะเขารักเราหวังหวังดีกับเรา แต่เขาไม่เห็นศักยภาพตัวเองไปทำเรื่องนั้นๆ ดังนั้นกลุ่มนี้คุณผู้ชมต้องระวังว่าเขาดูถูกเราเพราะเขาเหยียบหยามเราหรอ หรือเพราะเขาแค่ทำไม่ได้ คุณผู้ชมต้องลบคำสบประมาทของคนกลุ่มนี้โดยการที่ทำให้ดูประสบความสำเร็จกลับไป แล้วเขาก็จะเฮ้ยมันทำได้อะแก ผู้หญิงก็ทำเหมืองได้หรอ อย่างเงี้ยเป็นต้น กลุ่มที่สามคือกลุ่มที่ไม่อยากให้เราได้ดี ก็ไม่ต่างอะไรจากอิจฉาใช่ไหมอิจฉาก็คงไม่อยากให้เราได้ดี บางทีอิจฉามีอิจฉาดีๆ อิจฉาแบบโอ๊ยอิจฉาจังเลยอยากไปเป็นแบบแกมั่งจังเงี้ยกับอิจฉาที่แบบว่าฉันไม่อยากเห็นแกดีกว่าฉัน แกมีชีวิตที่ดีกว่าฉัน ฉันเลยอยากแบบอยากเห็นแกตกต่ำอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปใส่ใจมาก เราต้องใช้เวลาพัฒนาตัวเอง เอาเวลาเนี่ยมาลงทุนกับตัวเอง อย่าเอาเวลาไปลงทุนกับคำดูถูกเขา เป็นแค่แรงผลักดันพอ พอมันมีแรงขับเคลื่อนแล้วเนี่ย เราต้องไม่ไปสนใจตรงนั้นตลอดเวลา เราต้องสนใจมองที่ตัวเอง โฟกัสที่ตัวเอง หลังจากที่เจฟฟี่มีไฟแล้วว่าเขาว่าเราเราทำเหมืองไม่ได้ เราทำหนังไม่ได้ เราเป็นนักกีฬาที่หนึ่งของประเทศไทยไม่ได้ ได้ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู หลังจากที่เรามีไฟจุดติดแล้วเนี่ยเราก็เอาเวลาทั้งหมดมาโฟกัสที่ตัวเราฝึกฝน แล้วก็พัฒนาหาจุดด้อย หาข้อจุดเด่นของตัวเอง แล้วก็ทำความเข้าใจตัวเองมากๆ ใช้เวลากับตัวเองพัฒนาไปข้างหน้า พอเราประสบความสำเร็จปุ๊บ นั่นแหละคือการที่เราลบคำสบประมาทได้ดีที่สุด นั่นคือการที่เราเอาชนะใจเขาได้ดีที่สุด ไม่ใช่การแก้แค้น ไม่ใช่การแก้แค้น ไม่ใช่การที่เราไปใช้กำลัง ไม่ใช่การที่เราไปกดขี่เขาในการแบบคุณคุณต้องรับฉันสิคุณต้องยอมรับฉันคุณต้องคิดบอกว่าฉันเก่งสิเอาความสำเร็จไปตบหน้าป้าข้างบ้านแค่นั้นเลย มันจะมีความสุขมากกับตัวเอง มันจะมีความสุขที่เราทำได้ เราพัฒนาและที่สำคัญที่สุดนอกเหนือจากการกระทำนอกเหนือจากความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานแล้ว เรายังถือว่าเรายกระดับจิตใจเราเนี่ยให้ก้าวข้ามผ่านคำดูถูกเหล่านี้ เราก็จะไม่ติดใจหรือว่าเราก็จะไม่จมปักกับสิ่งที่เขาว่าเรา ทุกวันนี้คุณผู้ชมอย่าหาว่าเออเจฟฟี่ประสบความสำเร็จนะ ก็ยังโดนดูถูกนะ ก็ยังโดนดูถูก เมื่อวานวันนี้ก็ยังโดนดูถูกอยู่ทำไม่ได้หรอก ไม่ work ไม่ไม่เก่งไม่ได้ไม่อะไร ไม่เป็นไร ขอบคุณไม่ต้องไปด่าเขา ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่จุดไฟให้หนู หลังจากนี้หนูจะพัฒนาตัวเองค่ะ
มาดามเหมืองทอง